เบื่อไหมฮะ เบื่อดราม่าไหม ผมคนนึงเนี่ย ตอนนี้เนี่ย เริ่มจะเบื่อดราม่าแล้วนะครับ ผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะ แต่ว่า ผมเบื่อแล้วว่า โอเค เดี๋ยวนี้เราจะมาลองสรุปกันดู อันนี้ผมไม่ได้เตรียมสคริปต์เลยนะ เพิ่งตื่นไปล้างหน้าแปรงฟันนะครับผม โอเคครับ แล้วก่อนที่เราจะไปเริ่มสรุปดราม่ากันนะครับผมเนี่ยไม่ได้อัปเดตของใหม่ๆที่เข้ามาในเกม Garena Free Fire ได้สักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามีอะไรเจ๋งๆเข้ามาบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ กลับมาอีกครั้งกิจกรรมล่าเซฟทรชนนะครับผมคือนำโทเค็นมาแลกของรางวัลได้ตามนี้เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 31 ธันวานี้นะครับผมต้องรีบนะครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นของ rare ในอนาคตเลยนะครับผม และก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือนี่ครับผมท่าน้องหมา ถือได้ว่าเป็นท่าเดียวเลยนะที่มีสัตว์เลี้ยงออกมาเต้นคู่กับเราด้วยนะครับผมเปิดขายท่าทางนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คือ 599 เพชรเท่านั้นเองนะครับผมและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ชอบกดท่าเนี่ยก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น กลับมาอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับสำหรับท่าเต้นโจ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 ปาร์ตี้ยังไม่จบหรอกนะครับผมเปิดขายแล้วนะครับผมท่าเต้นสายแดนเนี่ยเพียงราคา 399 เพชรเท่านั้นเองนะครับผมก็คือว่าถ้ากดพันยาแล้วกดไอ้ท่าเนี่ยแล้วยิงเนี่ยโคตรเท่เลยผมชอบและอย่างหนึ่งที่นำกลับมาขายอีกนะครับผมนั่นก็คือนี่เลยครับผมนี่หมวก State Master นะครับผมถือได้ว่าเป็นหมวกที่ pre-order ถึงจะได้นะครับผมใครที่ pre ไม่ทันเนี่ยมาซื้อตรงนี้ได้เพียง 1,000 เพชรนะถึงวันที่ 30 เท่านั้นนะครับผมต้องรีบซื้อนะโอเคก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับไปซื้อกันด้วยนะครับผม
Thoughts, hating others cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight.
โอเคมาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องดราม่าคร่าวๆก่อนละกันที่ผมรู้มานะครับผมตอนแรกผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นดราม่าแต่ก็กลายเป็นดราม่าได้นะครับผมนี่นะครับกดเข้าไปที่ร้านค้าปุ๊บก็เจอดราม่าปั๊บเลยนะครับผม sport jacket นะครับใส่เล่นอย่าง so hot ไม่หยุดนะครับผมมันคล้ายๆกับเสื้อ ASUS นะครับอย่าใช้คำว่าคล้ายดีกว่าต้องใช้คำว่าเหมือนเลย <laughs> ต้องใช้คำว่าแกะกันมาเด๊ะๆเลยนะครับผมคือนี่ก็คือดราม่านะครับผมคือมันจะมีดราม่าประมาณว่าเหมือนกับว่า GM เนี่ยเอาของ rare กลับเข้ามาขายอะไรอย่างนี้นะครับผมจบกันของ rare ของ rare ก็เอามาขายพอมาขายจะกลายเป็นของ rare ได้ยังไงอะไรประเภทนี้นะครับผมก็ประมาณว่าก่อนที่เสื้อตัวนี้จะเปิดขายนะครับผมเขาประมูลขายหรือว่าเขาซื้อกันหรือว่าเขาซื้อขายโค้ดกันอยู่ประมาณ 12,000 ถึง 13,000 บาทเลยนะครับคือแพงนะเนี่ยแต่ที่ทำให้คนไม่พอใจเนี่ยก็คือว่า GM เนี่ยกลับเอามาขายเพียงราคา 199 เพชรเท่านั้นนะครับผมอันนี้เนี่ยผมก็เข้าใจคนที่ซื้อราคาแพงๆนะครับผมดราม่าเนี่ยมันก็สรุปง่ายๆเลยนะครับผมคือ1เลยคนซื้อมาแพงไม่พอใจ2นะครับผมคนที่อยากให้เสื้อนี้เป็นของแรก็ไม่พอใจ3คือคนที่ด่าตามกระแสเป็นกันแหละ <laughs> อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ได้ชื่นชอบอะไรในเสื้อนี้สักเท่าไหร่นะครับผมโอเคเรามาดูในมุมมองของทางเกมหรือทาง GM เขาได้สรุปออกมาบ้างนะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นทางเกมหรือเป็นทางที่พี่อาร์ตเขาออกมาโพสต์เองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองวิเคราะห์และลองอ่านกันดูนะครับผมก็นี่เลยครับผมพี่อาร์ตเนี่ยเขาก็ได้โพสต์เอาไว้ในแฟนเพจของเขาเลยนะครับเพจอาร์ตโตนะครับเขาก็ stream ทุกวันด้วยโอเคมาเรามาอ่านข้อแรกกันเลยดีกว่าโอเคเรามาดูอันแรกกันเลยนะครับที่พี่เขาเขียนไว้นะครับเสื้อตัวนี้เนี่ยคือเสื้อ ASUS หรือเปล่านะครับเขาก็เลยตอบกลับมาว่าตัวเดียวกันแต่แค่เปลี่ยนชื่อนะครับโอเคเรื่องนี้ก็สรุปง่ายๆแล้วนะครับสำหรับคนที่ถกเถียงกันว่าเสื้อนี้เนี่ยเป็นเสื้อของ ASUS หรือเปล่าหรือว่าเป็นเสื้อของอะไรที่เอามาขายนะครับอันนี้ก็คือเสื้อของ ASUS นั่นแหละแต่ว่าที่เปลี่ยนชื่อเนี่ยก็อาจจะติดเรื่ององค์ประกอบโดยรวมต่างๆเรื่องธุรกิจเรื่องสปอนเซอร์หรือเรื่องอะไรอย่างนี้หลายๆอย่างนะครับผมโอเคทำไมเสื้อตัวนี้เนี่ยถึงกลับมาขายได้นะครับผมเขาก็ตอบกลับมาว่าก็ไม่ใช่ของ rare ทำไมจะกลับมาขายไม่ได้ เออว่ะ <laughs> อันนี้ตรงๆเลยนะผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครเป็นคนบอกว่าเสื้อ ASUS เป็นของ rare นะอันนี้คือผมยังไม่เคยเห็นใครพูดว่าเป็นของ rare เลยนะหรือว่าอาจจะมีที่แบบคนเคยพูดหรือ GM เคยประกาศไว้ว่าเสื้อ ASUS เป็นของ rare นะอะไรอย่างนี้โอเคแต่เอาเป็นว่านะครับผมทางพี่อาร์โตที่เขาเป็น GM เนี่ยเขาก็บอกแล้วนะว่าเสื้อนี้เนี่ยมันไม่ใช่ของ rare นะครับทำไมจะกลับมาขายไม่ได้โอเคเอาเป็นว่านะครับเราตัดเรื่องของ rare ออกไปได้แล้วเพราะว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ของ rare ถ้ามันไม่ใช่ของ rare ก็เอากลับมาขายได้นะครับผมโอเคครับเรามาต่อกันในคำถามที่3เลยคำถามที่3เนี่ยเหมือนกับว่าจะเอาคำถามที่2มาต่อยอดด้วยนะครับก็เหมือนกับว่าคนดูเนี่ยถามต่อไปว่าอ้าวพี่ทำไมถึงไม่ใช่ของ rare ทำไมไอ้เสื้อ ASUS สีน้ำเงินเนี่ยมันไม่ใช่ของ rare ทางพี่อาร์ตหรือทาง GM เนี่ยก็ตอบกลับไปว่าก็มันไม่ใช่ของ rare ของที่ร่วมมือกับ partner ก็มีหลายแบบเช่น Ragnarok เป็นของ rare หมดระยะเวลาในการขายก็ไม่กลับมาขายอีกแล้วจรชนคนปล้นโลกกลับมาขายได้แต่อนาคตก็จะเป็นของ rare ตอนนี้ยังไม่ rare ไฮยาโตะหมดเวลากับ partner ก็มีกลับมาขายชุดพี่แจ๊สเนี่ยหมดระยะเวลาก็เปลี่ยนชื่อแล้วก็ขายต่อเรื่อยๆซึ่งบางอย่างก็บอกได้ว่า rare หรือเปล่าบางอย่างก็บอกไม่ได้แล้วแต่กรณีแต่ของที่ติดโลโก้ partner เนี่ยจะกลับมาตอนที่มีการทำความร่วมมือกันใหม่หรือทำความร่วมมือต่อ ก็ผมก็สรุปได้ว่าบางอย่างที่ทุกคนคิดว่ามันเป็นของ rare เนี่ยบางทีก็ยังตอบไม่ได้นะครับว่ามันเป็นของ rare หรือว่าเป็นของไม่ rare หรือว่ามันเป็นของ rare แล้วหรือว่าตอนนี้ยังไม่ rare นะครับอันนี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจใหม่ว่า rare แล้วกับยังไม่ rare เนี่ยบางทีเนี่ยสิ่งของเนี้ยอาจจะเป็นของ rare ในอนาคตแต่ว่าไม่ได้ rare ตอนนี้อะไรประเภทนี้ตอนนี้มันหาได้ปกติทั่วไปหาไม่ยากแต่อนาคตเนี่ยอาจจะหายากอาจจะเป็นของ rare อะไรประเภทนี้นะครับผมเสื้อ ASUS เนี่ยก็อาจจะเป็นกรณีเดียวกันกับการที่กลับมาขายครั้งหนึ่งก็คือหมดระยะเวลากับ partner ปุ๊บก็มาเปลี่ยนชื่อกลับมาขายอันนี้มันก็น่าจะเป็นเรื่องปกติจริงๆอะนะเพราะว่ามันก็อาจจะเป็นประมาณว่าสิ่งของที่ทำร่วมกับ partner หรือว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยที่ทำร่วมกับ ASUS เนี่ยมันอาจจะเป็นของ rare ก็ได้หรืออาจจะไม่เป็นของ rare ก็ได้อะไรประเภทนี้นะครับผมโอเคครับแล้วต้องมาต่อกันในข้อที่4เลยเปิดขายถาวรไหมอันนี้เรื่องนี้ผมไม่ค่อยอยากรู้เท่าไหร่แล้วกันแต่ว่าผมจะอ่านให้ฟังก็ประมาณว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยจะเปิดขายไปเรื่อยๆครับแต่ว่าถ้าซื้อไม่ทันนะจนเอาออกไปในอนาคตเนี่ยจะมางอแงไม่ได้นะของที่ร้านค้าเนี่ยมีโอกาสเอาออกได้เสมออยากได้ก็ต้องรีบซื้อนะครับอะไรประมาณนี้โอเคมาข้อที่5เลยครับคนที่ซื้อมาแพงๆทำไงโอเคข้อนี้เนี่ยผมอยากรู้มากๆเลยนะโอเคครับเขาก็เลยตอบกลับมาเลยว่าทำใจครับการทำการตลาดของกลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยถ้าหลงเชื่อไปซื้อราคาแพงๆทั้งที่ไม่ใช่ของ rare แล้วโดนนำกลับมาขายก็ช่วยไม่ได้ครับทางทีมงานไม่มีการสนับสนุนให้ซื้อหรือสุ่มอะไรจากพ่อค้าที่ไม่ได้เป็น partner อย่างเป็นทางการสมมุตินะครับในอนาคตเนี่ยมีคนปั่นรองเท้าหมีชุดสปอนเซอร์แล้วหลงเชื่อก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันให้ทำใจครับสำหรับคนที่ซื้อมาแพงๆนะครับผมโอเคครับเรื่องนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่รู้นะว่าการตั้งราคา 12,000 13,000 เนี่ยเป็นการตั้งราคาที่ทางเกมหรือทาง Garena ตั้งขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แต่ถ้าสมมุติว่าทางเกมหรือทาง Garena ทาง GM เนี่ยเขาไม่ได้ตั้งราคา 12,000 13,000 เองแต่ว่ามีคนที่มีโค้ดนี้แล้วเขาตั้งราคาขายราคานี้เองและเราไปซื้อเนี่ยทางเกมไม่ผิดนะครับผมเอาเป็นว่าอันนี้ผมจะสรุปจากที่ผมอ่านนะครับผมก็คือว่าทางเกมเนี่ยเขาไม่เคยเปิดขายในราคานี้อยู่แล้วทางเกมเนี่ยเขาไม่เคยเปิดขายในราคานี้อยู่แล้วถ้าเราไปซื้อเนี่ยเราก็มันก็ผิดที่ตัวเราที่ไปหลงเชื่อแล้วก็ซื้อมาเองนะครับแต่ผมก็เห็นใจคนที่อยากได้นะอันนี้ผมเข้าใจครับโอเคก็จะประมาณนี้โอเคครับผมแล้วมาในข้อที่6ครับแล้วอะไรคือของ rare พี่อาร์ตเขาบอกว่าเคยตอบไปใน YouTube ไว้ว่างๆจะอัปเดตใหม่ช่วงที่เลขตอนสวยๆโอเคก็รอพี่อาร์ตอัปเดตในช่องเขาละกันช่องอาร์ตโตนะครับผมโอเคแล้วข้อที่7นะครับทำไมตอนไม่ฮิตเอากลับมาขายก็คือว่าประมาณว่าเอ้ยตอนนู้นเนี่ยมันไม่ฮิตเลยทำไมไม่ขายทำไมตอนนี้มันฮิตแล้วถึงเอามาขายโอเคเขาก็ตอบว่าจะขายของไม่ขายตอนมีคนอยากได้จะให้ไปขายตอนไม่มีคนอยากได้แล้วขายไม่ออกหรอครับ ถูกครับ <laughs> ถูกโอเคอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างอันนี้ผมอ่านตามเนื้อผ้าจริงๆแล้วผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับข้อ7เลยนะครับสมมุติว่าเราเป็นคนขายของนะครับผมเปรียบเทียบง่ายๆเลยมีนาฬิกากับโทรศัพท์นะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยมีโทรศัพท์มาขายแต่ว่ามันไม่ค่อยแรเท่าไหร่แต่ว่ามีคนซื้อนาฬิกาเยอะแต่ว่าช่วงเนี้ยนาฬิกาไม่ค่อยมีคนซื้อแล้วแต่ว่ามีคนอยากได้โทรศัพท์ถ้าเป็นผมผมก็จะเอาโทรศัพท์กลับมาขายนะครับ ถูกไหม อันนี้ก็ถูกนะ ก็ถูกก็เขาอยากก็ตอนนี้มีคนอยากได้แล้วตอนนี้มันฮิตแล้วก็เอากลับมาขายครั้งหนึ่งก็ถูกแล้วนี่ครับโอเคก็ประมาณนั้นนะโอเคเรามาดูคอมเมนต์กันบ้างนะครับว่าคนคิดยังไงนะครับผมแพงกว่ากุชชี่กูอีก <laughs> หลายๆคนก็บอกให้เอานู่นเอานี่กลับมานะแต่ว่าผมเชื่อนะครับว่าถ้าเอากลับมาเนี่ยก็มีดราม่าแน่อย่างเช่นคนนี้นะครับเอากลับมาทีขอมีหัวขาวด้วยถ้าสมมติว่าเอาหัวขาวกลับมาเนี่ยโดนแน่นะครับ GM น่าจะโดนด่ามากเลยว่าเอาไหนหัวขาวบอกว่าแรงไงเอากลับมาทำไมผมว่าโดนชัวร์นะครับมันก็มี2ฝั่งนะครับที่แบบอยากให้เอากลับมาพอเขาเอากลับมาก็ด่าเขาอะไรอย่างนี้ก็มีนะ ก็แนวโน้มทางด้านของคอมเมนต์เนี่ยก็เห็นด้วยนะครับค่อนข้างเห็น โอเคเอาเป็นว่านะครับสรุปง่ายๆเลยคือเสื้อ ASUS มันไม่ใช่ของ rare เขาบอกว่ามันไม่ใช่ของ rare คนที่ซื้อมาราคาแพงๆก็ช่วยไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่เคยบอกให้คุณไปซื้อในราคาแพงๆแต่ถ้าคนที่เขาซื้อมาแล้วเนี่ยอันนี้ผมเห็นใจเขาจริงๆนะแต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อเนี่ยก็อยู่เฉยๆซะดีกว่านะครับเพราะว่าเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง GM ก็ไม่เคยเปิดขายในราคา 12,000 13,000 ด้วยคุณไม่ต้องไปเดือดร้อนแทนเขาก็ได้นะครับผมแล้วก็เรื่องประมาณว่าทำไมถึงเอากลับมาขายตอนที่คนมันฮิตกันก็ธรรมดาครับมันเป็นเรื่องของการตลาดนะครับแน่นอนครับคนก็ต้องอยากขายอะไรที่มันมีคนซื้อนะครับถ้าขายมาแล้วไม่มีคนซื้อก็คงจะไม่ขายอะไรประเภทนี้โอเคผมเข้าใจทุกคนนะผมเข้าใจทุกคนที่ซื้อมาโอเคเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายถ้าพูดอะไรผิดไปขอโทษนะครับ